ค่ะเราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 21 มกรานะคะ ให้บริการติดตั้งระบบ network ให้บจก. SME มูลค่า 5,000 บาท บริษัททำใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงิน เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ ได้รับใบหักภาษีณที่จ่ายเลขที่ 4001 นะคะ รับชำระเป็นเงินสดนะคะ เราก็เข้าที่ระบบขายและรับจองนะคะ กด Workflow เลือก Invoice บริการ SUUV ค่ะ เสร็จแล้วเราเลือกที่ 2.1 นะคะ ขายสดบริการใบกำกับภาษีใบส่งของใบเสร็จรับเงินนะคะ เล่มเอกสารคือ 001 นะคะ ให้กดโอเค กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงไม่ใส่นะคะ วันที่เอกสารให้เปลี่ยนวันที่ 21/01/58 นะคะ แล้วก็ลูกค้ารหัสให้ใส่จุด Enter นะคะ เลือกที่บริษัท SME นะคะ กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็ตัว T นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 3 นะคะ รหัสให้ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกที่ G5 ค่ะ จำนวน 1 ครั้งนะคะ กดโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยคือ 5,000 นะคะ กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็มีการหักภาษีนะคะณที่จ่ายไว้ ให้เปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ แล้วก็เลขที่อ้างอิงคือ 4001 นะคะ เงื่อนไขการหักภาษีให้ใส่ 1 นะคะ มาหักหน้าที่จ่ายตามมาตราก็คือ 1 นะคะ มาตรา 3 เตะ แล้วก็ ประเภทเงินได้คือ ค่าติดตั้งระบบนะคะ ภาษีคือ 3 นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เครื่องกำลังรัน ค่ะ เราจะได้ฝั่งเดบิตเงินสดคือ 5,200 บาท ภาษีเงินได้นิติบุคคลถูกหักหน้าที่จ่ายคือ 150 บาทนะคะ แล้วก็ฝั่งเครดิตเป็นรายได้จากการบริการทั่วไปคือ 5,000 บาท ภาษีขายคือ 350 บาทนะคะ กด ยอดรวมคือ 5,350 บาท เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ เราไม่พิมพ์นะคะ กด No